สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกับรายการ MU Link นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับทุกซอกทุกมุมของมหาวิทยาลัยมหิดลกันค่ะแต่ว่าเคนวันนี้เราจะพูดคุยกับเรื่องของชีวิตตอนปีหนึ่งกันดีกว่า
ชีวิตตอนปีหนึ่ง
เคนจำได้ไหมว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยตอนที่เคนเข้ามาเป็นนักศึกษาที่มหิดลตอนปีหนึ่งแรกๆเลยเนี่ยมันเป็นยังไงคุณจำได้ไหมคะ
ครับ ตอนเข้าปีหนึ่งนะเราเหมือนเจอโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่เคยคิดว่ามหาวิทยาลัยจะเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนแรกเรามีภาพแง่ลบ negative กับมหาวิทยาลัยมากว่าเอ้ยรับน้องมันต้องโหดนะ
ใช้แส้
เปียเปียโอ้โห
ขวดลงกระทะทองแดงไปต้นงิ้ว
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันนรก
เอาไม่ใช่ เอาไม่ใช่
เออโจะ
มันจะรู้สึกสบายดีนะตอนนั้นอะเอาไม่ใช่
เออจริงป่ะเคยอยู่จนชินไงไม่แต่สำหรับเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นแบบนี้เพื่อนมันต้องแบบแย่งกันเรียนอะแข่งกันเรียนอะไม่มีใครมาติวต้องแบบอยู่กับตัวเองอะแต่ตอนนั้นเราจำได้ว่าเพื่อนเราดีมากอาจารย์เราดีมาก
ไม่ใช่
take care ดูแลน่ารักมากเราไม่รู้เรื่องตรงไหนเพื่อนเพื่อนสอนเรา
อันนั้นคือชีวิตในตอนปีหนึ่งที่เค้นจำความได้แล้วน้องๆนะคะ
เออ ใช่
คิดว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยคิดว่าการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตเขาจะเป็นยังไง
อ๋อ
หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะเวกับเคนนะคะ มีผู้รู้ค่ะที่จะตอบปัญหาเหล่านี้ให้กับน้องๆกัน อยากไปดูไหม
อืม ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ขวัญอารยธนิตกุลค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ อาจารย์สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดี่ครับ
ะ
อาจารย์ครับหลังจากเทปที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงช่องทางการมาเป็นนักศึกษา
อืม
ทีนี้เราอยากทราบครับว่าการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเขาใช้ชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงบ้าง
อ๋อค่ะอาจารย์
ปีหนึ่งเป็นปีที่น่าจะตื่นเต้นมากที่สุดสำหรับทุกคน
เริ่มต้นชีวิต
อ๋อ
ใช่ครับ
นักศึกษา
แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยของมหิดลเนี่ยจุดเด่นของเราจริงๆหลายคนพูดเลยก็คือเราไปอยู่กันที่ศาลายา
อืมเราไป
ทุกคณะทุกคน
อยู่กันที่นั่น
ใช่อยู่กันหมดเลยทุกคนแล้วพอปี2ถึงจะแยกย้ายไปตามที่ต่างๆจริงๆแล้วถ้าเราแยกเป็น2ส่วนเอาง่ายๆคือส่วนที่เป็นความเป็นอยู่กับส่วนที่เป็นการเรียน
ค่ะ ค่ะ
เราเรื่องไหนก่อนดี
เราเริ่มที่การเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามหิดลเนี่ยค่ะ
อืม ครับ education ของเราเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์
การเรียนเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะครับก็คือส่วนที่เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะทั่วไป มีศัพท์เฉพาะเรียกว่าศึกษาทั่วไปก็จะแยกเป็นส่วนที่คณะดำเนินการกับที่มหาวิทยาลัยดำเนินการ
อืม อืม
ของมหาวิทยาลัยดำเนินการเนี่ยของเรานี่ เข้าใจว่าเข้มข้นที่สุดในประเทศนะครับ
โอ
โอ้
เพราะเราบอกว่านักศึกษาประมาณ 4,000 คนเนี่ยต้องมาเรียนรวมคละกันหมดเลย ก็คือมีห้องนึงประมาณ100 คนหรือ 50 คนก็แล้วแต่วิชาแล้วแต่ที่เขาจัดนะครับ แล้วใน 50 คนนั้นก็คือคละคณะเลย แล้วก็แปลว่าจะมีหลากหลายเวลาที่เรียนนะครับ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาที่เน้นฝึกให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ อาจารย์ที่มาสอนก็เป็นอาจารย์ที่รวบรวมอาจารย์จากทุกคณะมาช่วยกันสอน
อ๋อนอกจากนักศึกษาหลาย ๆ คณะแล้วก็อาจารย์จากหลาย ๆ คณะมา
ใช่ครับ บางครั้งในห้องนึงเนี่ยสมมติห้อง 100 คนเนี่ยอาจจะมีอาจารย์อยู่ 4 คน 5 คนช่วยกันสอน น่าตื่นเต้นมากเลยแล้วอาจารย์เขาก็วางแผนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ว่าใครพูดจังหวะไหนอะไรยังไง ใครจะดูแลนักศึกษาในส่วนไหน อันนี้แต่เดี๋ยวอาจจะพูดวิชาเดียวนึกว่าเราเรียนกันวิชาเดียว จริงๆแล้วก็เราก็ยังเรียนวิชาอื่นด้วย
ค่ะ
ยังมีวิชาภาษาไทย
ใช
ภาษาอังกฤษ
่
นี่เราเรียนกันถึงมหาลัยด้วยนะคะ
ภาษาไทยและอังกฤษ
นี่เข้มข้นด้วยนะ
ใช่ ซึ่งก็เรามีโอกาสได้คละกับคณะอื่นเหมือนกัน ก็จะเจอกันหลากหลายคณะ แน่นอนเรามีวิชาที่เป็นวิชาอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำหรับวิชาชีพต่างๆ ก็มีเรียนด้วยครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่อื่นนะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นว่าแยกกันไปตามแต่ละคณะเรียนด้วยกัน
ว่าเรียนไม่เหมือนกันบ้างเหมือนกันบ้าง
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของวิชาที่เรียน อีกซีกหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะสนุกมากกว่า ใช้ชีวิตศาลายาเป็นไงครับจำกันได้ไหม
นี่
เค้นอยู่หอไหม
เคนไม่อยู่หอครับบ้านอยู่ใกล้ครับก็เลยเดินทางนั่ง 515 มาลงปุ๊บเดินเข้าไปเรียน
ของเราไม่ได้บังคับให้อยู่หอ แต่เรามีหอพักของมหาวิทยาลัยให้อยู่นะครับ
ใช่
ค่อนข้างถูกด้วยนะครับค่อนข้างถูกแล้วก็อยู่ภายในรั้วมหาวิทยาลัยเลย
ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัย
มี security
ใช่ ระบบดูแลดีเพราะว่าเวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่พักหอในเหมือนกันตอนที่เรียนอยู่ที่ศาลายาอย่างเงี้ยค่ะก็คือนอกจากว่าความปลอดภัยนี่คือก็แน่นอนอยู่แล้ว เราอยู่หอในมหาวิทยาลัยความปลอดภัยนี่โอเคมากมายอยู่แล้ว ที่สำคัญคือเราได้เจอกับเพื่อนๆถึงอาจจะเป็นคณะเดียวกันหรือว่าต่างคณะกันด้วย
ห้องเดียวกันห้องข้างเคียง
ใช่
ชั้นเดียวกันหอเดียวกัน
ใช่เวคิดว่าการเรียนในการใช้ชีวิตในหอในหอของมหาวิทยาลัยมันให้อะไรเยอะมากเลยใช่เพราะว่ามันได้ทำกิจกรรมอื่นที่นอกเหนือจากการศึกษาหลังจากที่เราเรียนจบอะหลังจากที่เราเรียนจบในวันนั้นอะเสร็จในวันนั้นก็มีกิจกรรมแยกย่อยอยู่นั่งกันอยู่ที่ลานหอหน้าหอบ้าง
เล่นกีตาร์ฟังเพลง
เมามอยหอยกาบติวกันด้วยที่สำคัญ
มีการรวมกลุ่มกันติวผมจำได้ว่าหลายครั้งผมพลาดเพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน ผมชอบตรงที่ว่าเราไปด้วยกันอะโอเค เพื่อนคนนี้เขารู้เรื่องนี้เก่งเก่งคณิตศาสตร์โอเค เพื่อนคนนี้ติวคณิตศาสตร์คนนี้เก่งฟิสิกส์ติวเรื่องฟิสิกส์ให้ก็ผลัดกันติวผลัดกันเรียนรู้กันไป
แล้วแบบนี้เป็นกันทุกคณะเลยนะครับเป็นกันทุกคณะเลยที่คอยช่วยเหลือดูแลกันนะครับแต่พูดแบบนี้เราอาจจะนึกถึงว่าปีหนึ่งที่ Mahidol เนี่ยที่ศาลายาเนี่ยมีแต่การเรียนมีแต่ติวมีแต่อะไรแบบนี้ จริง ๆ แล้วกิจกรรมเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะมาก
กิจกรรมนี้ต้องให้คนนี้เลยค่ะ กิจกรรมตัวยง
ครับผม ครับก็หลังจากทำกิจกรรมมานานนะฮะ
<laughs>
ทำแต่ก็ไม่ได้เยอะมีคนที่เยอะกว่าอยู่แล้วอะฮะ
มีชมรมเยอะไหมที่
ชมรมนี่นับมือไม่หมดอะฮะต้องยืมอีก 7-8 คนในการนับนิ้วชมรมกันไป
อืม
ชมรมเยอะมากฮะเลือกว่าเราจะตั้งแต่ชมรมขี่ม้าฟันดาบอะไรมีหมดเลย
อืม
นั้นใครสนใจทำกิจกรรมอะไรที่เคยมีแบบชอบอยู่แล้วพอเข้ามาปุ๊บจะมีให้ทำ
ใช
อืม
ใค่รที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่คิดว่าจะชอบ
ก็
เข้ามาปุ๊บดู
สนใจ
ลองดูได้
สนใจเดินเข้าไปได้เลยนะครับจริงๆมีกิจกรรมที่หลากหลายมากเลยนะครับพายเรือยังมีใช่ไหมในศาลายา
อืม ใช่
อืม
นะครับ
ยังมีการพายเรืออยู่ฮะ
อืม
มี ชมรมหลังกล้องอ่ะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็มีฮะ
แล้วนักศึกษาของมหาลัยเนี่ยค่ะนักศึกษามหิดลในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงไหมคะอาจารย์
ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสังคมนะครับมีสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นอย่างแน่นอนโซเชียลมีเดียมีมากขึ้นของเราก็มีมากขึ้นแต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือผมคิดว่าคุณภาพของเราเนี่ย
อืม
เหมือนเดิมมากเลยใกล้เคียงกับเดิมจริงๆนะครับผมชอบพูดแบบนี้ว่าผมไม่รู้หรอกว่ามหาลัยมหิดล
อืม
ทำยังไง แต่คุณภาพของเด็กที่เข้ามาใครจะว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างนู้นอย่างนี้เรียนอ่อนลงไม่จริงเลย
อืม
คุณภาพของเด็กที่เข้ามาที่มหิดลเราเนี่ยถ้าจะคงที่สม่ำเสมอมากเลยนะครับ
เสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอ
เออ
มากเลยแล้วก็มีเด็กที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะครับมาแล้วก็ชวนเพื่อนกันเรียนมีแน่นอนก็ทำกิจกรรมด้วยแต่ก็ชวนกันเรียนเยอะมากแล้วก็ดูแลกันอย่างที่
อืม
อืม
เคนพูดเมื่อกี้ผมเห็นว่าเป็นจุดแข็งที่ไม่น่าเชื่อ
อืม
นะครับบางคนบอกว่าอ้าวอยู่ปีหนึ่งศาลายาแล้วรุ่นพี่มาช่วยดูแลขนาดไหนรุ่นพี่ก็ยังเข้ามาแต่หลายๆครั้งเราดูแลกันเองมีคนที่ติวมีคนช่วยเหลือกันได้นะครับเพื่อนทุกคนก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมาได้นะ
อืม
ใช่
ครับ
ดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมา
ใช่ครับ
อืมผมชอบ
อืม
Mahidol ตรงที่เปิดโอกาสให้แต่ละคนนะเราเก่งด้านไหนเราแสดงมันออกมาแล้วอยู่กันเป็นทีมอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วทำให้องค์กรเนี้ยมันไปได้ไกลอะครับอืม
หลังจากที่เราเรียนปีหนึ่งที่ศาลายาแล้วนะคะอาจารย์บางคณะเขาต้องมีการ move ไปแต่ละวิทยาเขตนะคะอาจารย์มีความแตกต่างยังไงกับตอนปีหนึ่งไหมคะ
โอ้ยแตกต่างเยอะมากครับอันนี้ยอมรับเลยอันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวมหาลัยมหิดลก็คือว่าพอขึ้นปี2
อืม อืม
3 4เนี่ยแน่นอนเราแยกย้ายกันไป
ค่ะ
อืม
ก็จะมีไปเป็นโซนวิทยาเขตอาจจะมีแถวแถวศิริราชนะครับมีที่พญาไทนะครับก็แล้วก็อยู่ในศาลายาเองก็ยังมีบางคณะอยู่อันนี้ที่แยกย้ายกันไปก็เพราะว่าเราจะไปเรียนวิชาชีพของเราเนี่ยให้เต็มที่เลยในปี 2 3 4หรือบางคณะปี5ปี6นะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยเวลาเรียนวิชาชีพเนี่ยมันต้องเจอที่จริงๆ
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อืม
สถานที่จริงฝึกงานจริงๆในโรงพยาบาลหรือว่าในคณะที่เขามีงานวิจัยแต่ละที่เพราะฉะนั้นมันจะไปรวมอยู่ที่ศาลายาทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มลำบากแล้วนะครับอันนั้น
อืม เจอโรงพยาบาล อา
อืม
ก็เด็กๆหลายคนจะเสียดายชีวิตศาลายานะครับ
ใช่ใช่ๆๆๆ
คิดถึงความเป็นปีหนึ่ง
คิดถึงใช่เพราะฉะนั้นอาจจะย้อนกลับไปฝากพวกเรานะครับที่กำลังจะเข้ามา Mahidol นะครับว่า ชีวิตศาลายาก็ใช้ให้เต็มที่เรียนให้เต็มที่สนุกกับมันให้เต็มที่นะครับเพราะว่าก็เป็นปีเดียวที่จะมีได้แบบนั้นผมคิดว่าพวกเราสองคนก็ยัง
เราเข้าใจ
นึกถึงชีวิตศาลายามากๆเลยนะครับแล้วปีที่เหลือเราก็เต็มที่กับมัน
นั่นแหละก็คืออยู่ที่ว่าเราเข้ากับสังคมยังไงได้บ้างแล้วก็พร้อมปรับตัวหลังจากนั้นปี 2 3 4 5 6สำหรับบางคณะก็สู้กับสังคมแบบเต็มที่อยู่กับสิ่งที่เราเป้าหมายของเราเราอยากเรียนเราอยากทำอาชีพนี้เราความฝันของเราคือทำวิจัยเราได้อยู่กับมันแล้วอะไรอย่างนี้
เอาง่ายๆก็คือชีวิตของนักศึกษามหาลัยมหิดลชั้นปีที่ 1 ก็จะปูพื้นฐานในเรื่องของการเข้าสังคมการอยู่กับส่วนรวมการใช้ชีวิตอยู่กับส่วนรวมได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญก็คือเมื่อเรา move มาอย่างปี 2 3 4หรือจะเป็นปี 5 ปี 6 เรื่องของวิชาการก็ตามมาไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นมหิดลก็จะให้ทางด้านวิชาการแล้วก็ด้านของการเข้ากับสังคมด้วยเนาะแล้วสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์เลยว่าอยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่สนใจค่ะเรียกว่าอยากจะเป็นนักศึกษามหาลัยมหิดลแล้วค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากน้องๆไหมคะ
ก็ถ้าเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็ เส้นทางก็ไม่ได้ราบเรียบนักนะครับแต่จริงๆแล้วระหว่างเส้นทางมีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา ทั้งพี่ทั้งเพื่อนและอาจารย์นะครับ สำคัญก็คือเราต้องมุ่งมั่นนะครับแล้วเราก็จะเรียนได้อยู่ได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่นะครับก็ อยากให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งของมหิดลครับ
ง่ายๆอยากให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งของมหิดลนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ขวัญมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องๆว่าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลทั้ง3คนแล้วนะคะน้องๆสวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีก่อนเลยครับผม
ก่อนอื่นน้องๆแนะนำตัวกันก่อนเราชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรกันบ้างลูก
ชื่อรังสีพลอนุพงษ์รัตน์ครับชื่อเล่นชื่อพีทครับ
น้องพีท
เรียนจะเข้าคณะอะไรครับ
เข้าคณะเภสัชมหิดลครับ
ชื่อณัฐพันธ์ อิ่มสุนครับชื่อเล่นชื่อเป้ครับคณะพยาบาลศาสตร์
อีกคนนึง
อ๋อผมชื่อณัฐพงศ์สิริกุลพงศ์ครับชื่อเล่นชื่อนัทอยู่คณะวิทยา
การที่เราเข้ามาสู่มหาลัยมหิดลทั้ง3คนเนี่ยค่ะเราคาดหวังอะไรในมหิดลแม้ว่าคิดว่าการที่เราเข้ามาในมหิดลเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรบ้างคิดกันไว้บ้างไหม
ก็ที่มาเรียนในมหาลัยนี้ครับก็คาดหวังว่า จบไปปุ๊บเราจะได้ทำงานในอาชีพที่เราตั้งเอาไว้ ก็อย่างของผมก็ตั้งว่า ผมอยากเป็นนักวิจัยอะไรประมาณนี้ก็ แบบว่าเรียนจบปี 4 ป.ตรี ป.เอก ป.โทอะไรอย่างเงี้ยครับก็จบไปปุ๊บทำงานแล้วช่วยเหลือประเทศชาติได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
ชอบน้องมากเลยนะว่าลำดับการเรียนเท่เดียวเป็นป.ตรีแล้วขึ้นป.เอกแล้วย้อนกลับมาป.โทแล้ว
อีกหน่อยก็มีป.จัตวาแล้วนะ
แล้วจะไปทำวิจัยด้านไหนฮะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดก็ต้องเรียนไปแล้วก็ค้นหาความรู้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าความรู้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็เยอะอยู่แล้วครับเหลือที่ว่าเราจะต่อยอดยังไงพัฒนายังไงหรือเราจะค้นพบอะไรใหม่ๆบ้างแล้วสิ่งที่เราค้นพบนั้นก็เป็นอะไรที่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ทำร้ายคนอื่นยังไงได้บ้างแม้ว่าความรู้จะมีทั้งคุณและโทษแต่ถ้าเรารู้จักใช้แต่ ประโยชน์ของมันก็จะ ช่วยให้ประเทศชาติและคนอื่น แล้วก็โดยส่วนรวมครับ ไม่ใช่แค่ประเทศชาติแต่ทั้งโลกก็จะอยู่อย่างมีความสุขครับ
และ
อ้าวทีนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเอาไปเลย
รางวัล
ยัง
ยังเหลืออีกสองคน
พูดดีเหลือเกินแหม อ่ะต่อไปที่
นึกว่าตอบคำถามนางงามนะจริง
นี่ได้มงไปหลายมง18 มงกุฎแล้วนะเนี่ยได้ไป18 มงกุฎแล้วนะ
นี่ก็เอาคำตอบไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่
อันนี้ที่น้องเป้บ้างคาดหวังอะไรในมหิดลไว้
ก็ คือ ที่คาดหวังคือจบแล้วได้ทำงานในวิชาชีพที่ตัวเองรักครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้เขาพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่แค่นั้นก็พอแล้ว
อันนี้ก็นางงามไปอีกหนึ่ง step
เอาไปอีกหนึ่งมงแล้วกัน
เอาไปอีกหนึ่งมงนะคะ
น้องพีทรับมงด้วยไหมครับ
น้องพีทเรา
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรด้วยครับ
มีความคาดหวังอะไรในมหิดลเอาไว้บ้างที่มาเลือกที่นี่
คาดหวังว่าเมื่อเรียนจบไปแล้วครับก่อนอื่นคิดว่าจะอยากเป็นคนดีมีคุณธรรมครับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงที่ดีครับผมคิดว่าถ้าเกิดมีเพื่อนฝูงที่ดีก็เวลา เราเดือดร้อนอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ครับแล้วที่สำคัญคือได้ทำงานใน สาขาที่ตัวเองเรียนมาครับ ก็คือเภสัชใช่ไหมครับก็คิดว่าอยากมีความรู้เกี่ยวกับยาครบถ้วนครับสามารถเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นได้
ทั้ง3คนนะฮะก็มีมุมมองในการอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นถ้า3คนนี้โตขึ้นไปในอนาคตแล้ว ประเทศชาติจะดีขึ้นขนาดไหน
จะน่าอยู่ขนาดไหน แล้วก็นี่ก็เป็นน้องๆทั้ง3คนนะคะว่าที่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลของเรานะคะขอให้น้องๆโชคดีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่มหิดลนะจ๊ะขอบคุณมากนะคะ
ใช่
เป็นไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องราวที่ MU Link นำมาพูดคุยกับน้องๆกันวันนี้นะเคน
ใช
ใช่แล้วค่ะเราได้รู้เรื่องของการใช้ชีวิตในมหาลัยมหิดลนะคะว่าถ้าเป็นนักศึกษาในมหิดลเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรกันบ้าง
่ ถูกต้องแล้วฮะ
ใช่ซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่น้องๆจะได้เตรียมตัวแล้วก็ศึกษากันเข้ามาเผื่อที่น้องๆเนี่ยอยากจะได้เป็นนักศึกษาของมหิดลนั่นเอง่
ใช แล้วก็ติดตามเรื่องราวของพวกเราเพิ่มเติมได้3ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือเว็บไซต์ของ Mahidol Channel ครับผม
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องราวทุกซอกทุกมุมของมหิดลแบบนี้นะคะติดตามได้ใน
MU Link
MU Link ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ